สวัสดีครับสวัสดี ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมครับช่องเสียเบียร์ดัมซิ่งครับนี่ มาดูหน้างานเราครับโอ้ยพี่น้อง เละปานโจ๊กครับนี่โอ้ผมละเงือดไหล นี่ครับ แย่ครับแบบนี้แย่มากเลย โอ้น้ำท่วมครับ เอฟ ซี น้ำมูลไหลลัง เว้ย สวยงามครับ พื้นที่ถมของเราครับสวยงามเลย ไม่ต้องสืบ เดี๋ยวไปดูบ่อกันหน่อย นี่พรุ่งนี้ทำไงเนาะนี่ ดู โอ้ ยับ เจ้าของที่ตอนนี้กุ้มใจหนักมากครับนี่จะเสร็จไหมเนาะ เสร็จไหมเนาะ ใช่ไหมป๋าฮะ
เสร็จไหม
ฮะ ป๋าไปเสร็จไหมนี่
เสร็จไม่เสร็จก็ต้องลุ้นกันให้มันได้เลย
<laughs> โอ้ น้ำออกครับไม่ใช่น้ำฝนนะป๊าดบึ้งว่ะ โอ้มันก็ตกแห้งโพดเนาะ โอ้ยจะได้วะตักน้ำบอกว่าวะ อืม ตกอยู่บนนอขึ้นนี่ เนี่ยอู้น้ำไหลลงไป ในนี่เลยครับ ต้องตักออกเนี่ยนี่ ถ้างั้นไม่ได้หรอกครับ โอ้น้ำออกเยอะเลย ดูอะ โอ้ จบเกมเลยครับนี่ เดี๋ยวว่ากันใหม่ครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับนะ ก็ เละหมดเลย ป๋า
ปลาเละเลย
เละหมดเลย <laughs> ป๋าทำไมว่ามันแรง
แรง
ผมมาครึ่งวันเองนะนี่ป๋า
วันนั้น
ต่างต่างถิ่นเนาะอย่างนี้แหละ
ฮะ โอ้เรียบร้อยเลยเปียกยันไข่ครับ
ประเดิมมาประเดิม ประเดิมประเดิม
โอ้ประเดิมครับ ประเดิม
เออวิวสวยนะเราจะเดินเย็นมากเนาะ
เออนี่ครับนี่ครับเขาพนมรุ้งครับตรงนี้
มียกกระท่อมนี่นี่ ยกกระท่อม
โยกกระท่อมสูงๆกันหน่อยป่ะ
มองไป
อืม สวยเลย โอ้ แย่แย่ รู้สึกไงครับ
เสี่ยเบียร์บอกว่าสามวันเสร็จครับมารอติดตามดูนะครับวันนี้วันที่
สามวันเสร็จ
วันนี้วันที่สี่
<laughs> วันนี้วันที่สี่ใช่ไหม
รอดูวันที่เจ็ดครับ
เราดูวันที่เจ็ด
ฝีฝีมือแค่ไหนบอกว่าสามวันเสร็จ
โอ้ ตายครับ ตายอยู่นี่แหละครับ
เมื่อกี้ผมมา สามหมื่นแล้ว
โอ้ย เป็นอาทิตย์พุ่นละป๋าเอ้ย เบิ่งลักษณะนี้แล้ว ขออนุญาตขอได้กินแกบอยู่ดอก
แสดงว่าหากินแถวนี้ไม่หมานมั้ง
ไม่หมานครับจบครับ
กลับทินดีกว่า
เอามาสารเลย
จะเก็บรถกลับแล้วมั้ง
โอ้ตายเลยนี่ มาได้ครึ่งวันครับนี่เรียบร้อยครับผมว่าแล้วมันร้อนร้อน คึมคึมร้อนร้อนคึมคึมเว้ย สุดท้ายแล้วก็หึมครับ เสร็จเลย เอฟ ซี เสร็จเลย ไม่เหลือเลยครับนี่ โอ้ ผมเลยยอมครับ ตกแบบตกหนักมากครับ ตกแบบ เป็นสองสามชั่วโมงนะเอา เอฟ ซี คิดว่าตรงนี้นะฝุ่นแบบฝุ่นกุ๊บอะแต่ว่าตอนนี้มันไม่กุ๊บแล้วครับ เปียกหมดแล้ว โอ้แย่เลยครับ โอ้ยนี่ทำไงดีครับ เอฟ ซี เอ้ยนี่ เทเลอร์เราก็จอดรออยู่นี่นะครับไม่ได้ไปไหนหรอก ตัว เจ้ายักษ์ของเรานี่เปียกหมดเลยครับแฉะหมดเลย โอ้ยสงสารรถ พ่อกับลูกนี่ก็เลาะครับ จะเสร็จไหม งานนี้เสร็จไหมนี่
เดี๋ยวเข้าไปขอแรง
<laughs> ไป
เทียมเทียมงานไปไปเขาเข้าใจ
เดี๋ยวไปซื้อจักไปซื้อใส่หมูกันครับ
บ้านนี้
จักมีบ่มีบ่นี่ บ่มีกะเดี๋ยวกินกล้วยกินหยังไปก่อนไป
เออช่วย
ครับ กล้วยมีอยู่แต่ว่าบ่มีหน่วยครับ <laughs> โอ้ เรียบร้อยครับเสียหวังครับเสียหวัง ว่าไงครับคืนนี้ จับอึ้งบ่ อบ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  จับกบครับ เอฟ ซี เอ้ย เรียบร้อยเลยครับ เอารถมาโค้ไปตักน้ำมันได้แล้ว ไม่ไหวครับไม่ไหว เดี๋ยวว่า เรียบร้อยแล้วนะ สละประมาณเนาะ
ว่าจะขึ้นแล้วถ้าขึ้นแม่งไม่ให้กู
ขึ้นมาหยังมื่นก็เลียนอีกอยู่
โอ้แกหนีออกจากตมนี้
แกย่านน้ำอยู่เนาะ อืม เสียโอเสียหวังไปแล้วครับกันชน <laughs> ให้อยู่ใส่
อยู่ถึงกระบะ
โอ้ โอ้นี่ครับรถเท่ครับกูเห็นอยู่ใช่ไงหนึ่งวะ
ตัวนี้มัน ตัวจับน็อตเบอร์สิบเนี่ยมันขาด
รุดวะ
เออมันขาดออกแต่มันนั่นมันเบี้ยว
เรียบร้อยครับนี่โอ้ทรงนี้เท่ดีครับเหมือนยางก้าวเลย
มันข้ออะไร มันอันนี้ มันข้อยามมันขันข้อนั้นมันหลอกแค่แล้วมันเป็นงานฉุบมันเหมือนกัน ลองใส่
นั่นเห็นปะเพื่อนเขาเดียวบกเลยนะมึง บกเลยเนาะแต่ว่ามันฉีดแชะเนี่ยรถไถแล้วปาดออก นี่แหละจะมาไง บืนเดี๋ยวขุดเบียงจังไงไปสวยๆจังไงกันเล่นนี่ดอก สบายเฮ้านี่ ผม เยอะพอสมควรครับงานนี้ เอาไปแรงตกจับอึ่งหมองนี้ก่อนครับอึ่งลงมานี่แหละ พออึ่งออกจากน้องมาครับลงนี่จับอึ่งกัน ผมไปนุ่นแล้วครับอืมถึงเอ่อต้นไม้เล็กๆนั่นแหละ ก็ หลายเติบนะครับ ต้องใช้คำว่าหลายเติบนะ เอฟ ซี นะ อืมเสียนบ่ถึงบ่กล้วยแม่เบิ่งว่าโอ้ย เบิดเท่านั้นครับเปียกหอดเถียง เอฟ ซี อืมตรงบางก็ตอนนี้กำลังไล่ดูอยู่ครับว่าร้านไหนเด็ดตอนนี้
ด้วย <laughs> อย่าว่าหมอหาหมองจับกบ
งั้นเอาหาหมองจับกูเบิ่งในโทรศัพท์มา
เออ เออเห็นก็โพด
อ๋อนี่หาหมองจับกบเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ผมไปรอในบ้านเห็นเขาจับ อึ้งอยู่ไหม
นะ
เออ
โอ้อย่าว่า
พ่อเฒ่าไหมพ่อเฒ่าเห็นพ่อเฒ่าผ้าออกมา
พ่อเฒ่า อืมอย่าว่าเลยเว้ย นี่ครับเพิ่แป๊บเดียว เห็นไหมน้ำเริ่มแห้งลงแล้วครับแป๊บเดียวเอง เพราะว่าที่น้ำมันแห้งเร็วนี่สาเหตุก็คือ ดินมันยังไม่เคยเจอฝนครับเพิ่งเจอฝนครั้งแรกนะครับเนาะก็ เจอครั้งแรกก็ตกหนักครับตกหนักทีนี้น้ำมันซึมลงไม่ทันครับก็มันก็เลยขังแต่ว่าเดี๋ยวเราดูตอนเช้าเด้อตอนเช้านี่น้ำจะหายครับ พอหายแล้วก็ ปรับ เกียร์ออกทางตรงไหนเราจะวิ่งเราก็เกตออกวิ่งได้เหมือนเดิมครับ แค่นี้งานจิ๊บจิ๊บครับแค่นี้ หนักกว่านี้ผมก็เจอมาแล้วครับ แค่นี้บอสเมนดอกสมบังว่าเอ้า เดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปครับนะโอ้ยบอกฮุงก็ยังคือเก่าอยู่ป่ะนี่ดกกิรีว่ะบึง เราติดตามตอนคลิปต่อไปครับว่าเราจะทำงานได้ไหมนะครับเนาะบ่อลั่นๆของเราครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
อืมอุ้ย
สวัสดีครับ
อือมันนั่ง